สวัสดีครับพี่น้อง พรานต้นสายป่าครับผม ป้าพี่พี่น้องมาต่อนกเขาครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมหกหานะครับพี่น้องช่วงบ่ายสามโมงแลงครับผม เป็นวันหยุด ก็ นัดกับอาจารย์ตู้ไว้ครับหมองนี้ครับผมพี่น้องอาจารย์ตู้สิอยู่คุณนะครับพี่น้อง อาจารย์ตู้สิอยู่ฝากนั่นของเงิน น้ำหุยหลวงนะครับอันนี้เป็นน้ำหุยหลวงนะครับพี่น้อง บ้านอาจารย์ตู้สิอยู่ฝั่งตรงข้ามครับผม ขั้นอันนี้ผมมายืนอยู่ทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ขึ้นนัดกันอยู่พี่ครับผม อาจารย์ตู้เพิ่นอยู่ฝั่งนั่นตอนนี้กำลังต่อนกอยู่ว่าสั่น ก็ น่าจะได้ยินข่าวว่ามีแต้มหนึ่งแล้วครับผมเจ้ายิบจ่อยจัดให้เพิ่นแล้วว่าสั่น ผมมันเลยมาถ่ายอยู่นี่เพิ่นสิออกมาทางนี้ว่าสั่นครับพี่น้อง เอารอถ่ายจานตู้นะครับแต่ว่านกมีนกขันอยู่นี่ครับพี่น้องตัวนี้ กุดกุดโคกุดโคอยู่นี่ตัวนึง ขามน้ำไปนี่ คุณต้องคุณก็มีตัวนึงครับ เอารอจานตู้อยู่นะครับเนาะ นั่งรออยู่โดนเติบแล้วครับพี่น้องจานตู้เลยยังบ่มาครับผมเลยโทรหาจานตู้ไปผมไปหาอยู่พุ่นครับ นกหลายว่าสั่นพี่น้องไปครับ หาจานตู้อยู่พุ่นละ พ่อกันอยู่มองไม้จานฮอดแล้วครับ นี่ครับจานตู้มาใส่ถาดแล้ว ครับผมจานตู้มาแล้วเด้อครับพี่น้องใส่โชว์หลักฐานดู จานตู้ นั่นครับผมโอ้เจ้าจิ๊บจ่วยจัดให้เพิ่นแล้วครับผม ตอนนี้ใส่ขึ้นอีกอยู่ว่าสั่น ใส่ไว้ในป่าพุ่นครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมสิหาหมองใส่เด้อครับเด้อเจ้าคุณมาลือ สีผลงานผมมื้อนี้ บ่แม่นแล้วบ่นะ นั่นน่ะโอ้ปากข้างบ่ ให้บอกตัวกันไปใส่แต่แล้วบ่แม่นนี่โอ้ปากข้างหลายเด้อครับพี่น้องมันเป็นติดอันหน้าแซงเพิ่นครับผมหน้าแซงแล้วก็มีน้ำห้วยหลวงน้ำมา โอ้พี่ตัวนึงพี่ก็มีครับ นกหลายอยู่ครับผมพี่น้อง เอาเครื่องดื่มสู้กำลังแก้ฮ้อน โอ้ตกแตกซะเนาะ เครื่องดื่มสู้กำลังครับผมแก้ฮ้อน ครับ เอาผมหาหมองใส่ครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง ตั้งกองมาท่านครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ยคุณมาลื้อจัดแล้วครับ มาลื้อจัดให้แล้วพี่น้องโอ้ คุณมาลื้อจัดแล้วครับพี่น้องจัดแบบด่วนๆเลยครับผมโอ้ยตั้งกล้องกับว่าท่าน จัดเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้เสียดายครับ
เต้นสองงาเลยแม่ตอนนั้นแม่
จานตู้บอกว่าตั้งกล้องแมวสั้นผมตั้งอยู่ครับผมมันบ่ทันครับผมเห็นเหรียญหัวพด ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเขาหลายๆครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม คุณคุณมาเลือกจัดแล้วครับผมคู่คากากเลยบ่นี่ คุณครับคู่อยู่ที่คุณ
โอ้ยอย่างงามเลยบางอย่าง
คุณครับคุณมาลื้อคู่แล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผม ลื้อจัดแต้มอีกต่อเนื่องแล้วครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเอาลงน้ำกันครับผมพี่น้อง พูนนะครับพี่น้องลอดปองแม่โคนี่ครับไป ใส่เว้นพูดอะ ไปครับเขาไปเอาเบิ้งน้ำกันพี่น้อง ใส่หลอดปองเป็นโคผมมันรีอยู่ใต้โคกนี่ครับผม ไปครับจันตู้พาเปียวลงเนี่ย อู้ จัดแบบด่วนๆเลยพี่น้อง นี่เด้อครับมองพักมองเศร้าก็ได้เจ้าจิบจัวอยู่หันก็ขึ้นว่าสิได้แล้วครับผมพี่น้องเงียบแล้ว เดี๋ยวไปเอาเจ้า คุณมาลื้อลงแล้วค่อยไปเบิ้งเจ้าจิบจัวน้ำกัน ใต้บอลรถครับ คุณครับผมโอ้ตั้งกองว่าท่านพี่น้องเต้นอยู่สองเทือเท่านั้นครับผม ก็ท่านก็สิได้เห็นช็อตเด็ดๆน้ำกันอยู่ เอาไปเบิ้งนกเฉลยน้ำกันก็ได้พี่น้องเป็นนกเสียงไงนะครับตัวนี้ ไงพุ่นละ ไงอีหลีล้อพุ่นละ โอ้ยางยากเลยพี่น้อง ขีตัวเล่ครับเพิ่นมันเป็นโครงการของชี้มูลนะครับเพิ่นเอามาเฮ็ด ก่อสร้างอยู่นี่พี่น้อง รถแมคโครเพิ่นก็จอดมื้อนี้วันอาทิตย์เพิ่นหยุดงาน โอ้ลงยากเลยเด้อพาพี่น้องตีลังกาลงซะล่ะ อื้อ หมื่นหมื่นหมื่นโอ้
อย่างงามเลยมัน
จันตัวเห็นยางงามแล้วผมบ่เห็นน้ำ
โอ้ยผมว่าโอ้ยเหยียบซะหน่อยเหยียบซะหน่อยว่าซั่น
โอ้ย คักคักคักพี่น้อง แต้มที่สองของทีมงานแล้วครับนี่แต้มแรกจิ๊บจวยจัดแล้วนาซีจัดอีกแล้วเหรอครับจิ๊บจวยเงียบไปแล้ว เดี๋ยวเอาหลังจากนี้เราจะพาขึ้นไปเบิ้งเจ้าจิ๊บจวยครับผมพี่น้อง จ้านี่ของแท้ครับผม ขนซาเลย พุ่น พับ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 อยู่พุ่น ของแท้เลยผมใส่ง่ายแห้งไปเลยครับพี่น้องหย่องง่ายแห้งเลย <laughs> ใส่ใส่ง่ายแห้งไปเลย คุณครับ มาตรฐานว่าอาจารย์ มาตรฐานว่าพี่ใส่ <laughs> คักว่า อาจารย์ตัวเงึดแล้วครับผมวันนี้ใส่ส่งไหนมาสั่นเอา ใส่แบบโอ้ตกหลุม เอาลงเลย โอ้ย คุณครับผม หยองนั่นไปเลยพี่น้อง วันบ่ลงเลยบ่เป็นหยังตั้งหินรถ สุดลงเลย สุดพอดีครับผมสาว ปูน สาวลงมาเร็วเลย แห้งไปดนแห้งวัน นี่ครับผมเชิญเลย คุณมันลือจัดต่อเนื่องแล้วครับพี่น้อง แต้มที่สี่ของเพิ่นแล้ว แต้มที่สี่ของเพิ่นแล้วครับ โอ้ เป็นได คักบ่พี่น้อง คุณมันลือ โอ้จานตู้ได้กำขาต่อเนื่องเลยครับมื้อนี้ เอาบดออกมาให้เบิ่งนะ พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเนี่ย โอ้ว่าสิบ่เหยียบเร็วปานนั้นพี่น้องเอ้ย ผมละเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่ ตั้งกล้องก็ได้
ยังไง
ขนสะเลยบาดนี่ เอาปวดมาเพิ่งเลย
โอ้นกซุ่มนี่ที่ข้อหลายเถอะวะ นกปลานี่ ไม่ใช่ตัวขาอย่างนี้
อืมขนสะเลย ขนสะเลยพี่น้อง
ง่ายเลยแบบเนี่ย เอาละ
โอ้ขนปวดอาวุธเลยบัดนี้ ปานบวชพระบัดนี้เอา
ไทยผมไหม อืม
โอ้ย มันปุยพี่น้อง
ป้าสนับปีก
โอ้สนับปีกสนับปีกที่จัดเลยครับพี่น้องเป็นนกเสียงไงนะครับตัวนี้ เสียงไงครับผม น่าจะเป็นกุ๊กหนึ่งมั้งเพราะว่าผมบ่ได้ฟังตอนกุ๊กจานตู้ยินเสียงอยู่เนาะเป็นกุ๊กหนึ่งเนาะ ครับผมโอ้งามอยู่พี่น้องไล่ปีกงามอยู่ครับผม ไข่ข้อก็งาม หุ่นเสียงหน่อยตัวนึงยังขันอยู่หุ่น อ๋อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บแล้วครับผมเดี๋ยวสิไปพาไปเบิ้งเจ้าจิ๊บจุ๋ยน้ำกันครับผม ครับวันนี้ เบิ้งเจ้าจิ๊บจุ๋ยแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับสองแต้ม นี่แต้มหนึ่งครับผมนี่แต้มหนึ่ง ไปเบิ้งบุญเจ้าจิ๊บจุ๋ยต่อปะนี่ โอ้ คือสีโพดใช่ละ นี่บ่ ฮะ <laughs> ไปไปสอดจันตู้พี่น้อง <laughs> ไปสอดจันตู้ พี่ยังได้เสียงตับตับอยู่นี่ดิ
ไปมันคือมีมันคือบ่มี
โอ้ เสียงตับตับตับอยู่พี่ยังไงเนาะ โอ้อันตรายอันตรายพี่น้อง
แต่เรียนเนี่ยได้
<laughs> เอาค่อยๆย่างไปประทานมันเฝ้ากัน จอไปน้ำ โอ้ มีหอดสากบาดเสียวด้วยครับพี่น้องจันตู้เกือบเอาชีวิตมาถิ่ม <laughs> โหดมั่นห้าเลยครับคลิปนี้ เป็นไง เป็นไง ยังบ่เห็นได้ว่าใส่ต้นไหนพี่น้องผมมาที่หลังครับผม ใส่ไปไก่เพื่อนคุณนะ ยางหอบแล้วเลยนี่ เสื้อสีหอดนี่ อืม คนก็ตกใจเพราะคน มิดแท้ มิดอยู่ครับยังมิดอยู่ ยังไม่มีเสียงอย่างเด้อครับพี่น้อง ยังมีลุ้นอยู่ครับผม โอ้นี่ครับถึงแล้วครับพี่น้องถึงแล้ว เงียบแท้ยังบิดออกยานี่ โอ้ยบิดออกแล้ว บิดออกแล้วครับผม อยู่ต้นข้างๆครับต้นนี้ โอ้ถึงแล้วครับถึงแล้วสั้นจันตู้ว่าโอ้บิดออกอีกแล้ว ถือว่าจัน เรียบร้อยครับผม จิบจวยจัดต่อเนื่องครับผม แต้มสองเลย โอ้ จิบจวยจัดอีกแล้วครับผม แต้มที่สองของจิบจวยแล้ว สุดยอดเลยจิบจวยมื้อนี้ หลังจากพักเพิ่นไปเป็นอาทิตย์กว่าๆครับ นั่นเรียบร้อย จะเป็นตัวไรเถอะบาทนี่ เขามาสามตัวแล้วครับพี่น้องบินออกจากต้นนี้สองตัวแล้วครับบางอย่างนี่ เพราะเพิ่นเงียบไปแล้วไหม โอ้ สุดยอดสุดยอด นั่น บักลาบักคำเลยเลยนี่ขั้นได้สองตัวนี่ครับผมขั้นมือใดบ่ขันนี่บักหามือเอ้ยครับว่า
ถึงแล้วสิ
ขั้นได้สองตัวนี่ครับไปนี่บักลาบักคำครับผม
เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยได้ดีจิ๋วหากินนี่
เอาเอามาปวดพี่โอ้พี่เขาผมพี่ พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันครับ เออปลดลงซื่อๆก็ได้กลับจับขาไปกันได้ตัว โอ้หมานหมานครับมื้อนี้ จานตู้เพิ่นหมานหลายอย่างแล้วครับมื้อนี้ทั้งหน่อไม้พร้อม มื้อเช้านี้เพิ่นพา แม่หมานเพิ่นว่าเก็บหน่อไม้น้ำหมูนี่แหละครับผมก็ได้ยินเสียงมาสั่นเพิ่นก็เลยมาต่อ ตัวเอิ้นผมออกมา นั่นครับเฉลย เจ้าจิบจ่วยแต้มที่สองครับผม ยังบ่คำนะครับพี่น้องนี่ยังมีรุ่นอีกอยู่แต่ว่าผมสิขอตัดจบคลิปไปสำนีก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิมีอีกคลิปหน้าครับผมขั้นใดก็สิลงเป็นอีกคลิปหน้านะครับเด้อขั้นบ่ได้ก็จบคลิปนี้ละ นี่ครับผมเบิ่งไล่ดูจานตู้ ยังไงไล่งามบ่
เทพนมมา
อุ้ยเทียบพนมพุ่นนะครับเพิ่นว่า โอ้ไล่งามครับพี่น้อง งามอยู่งามอยู่ครับลายข้อก็งามครับอันนกปลานี่ลายข้องามคุณตู่ครับลายข้อแน่นหนาเลยครับผม มีริวครับเออมีมีอ่างครับผม น่าจะมีอ่างเลยพี่น้องผมเบิ่งจากลายข้อครับ มีโอกาสลุ้นถึงอ่างครับผมตรงตัวนี้ นี่ครับอยู่ฟังนี่นี่ เอา ครับสำหรับที่นี้ผมกับจานตู้ก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเด้อพี่น้อง เอาไว้ พอกันไหมคลิปหน้าครับผม ก็คลิปนี้มันหมานเลยแหละครับสามแต้มเลยพี่น้องจานตู้สองแต้มครับเจ้าจิ๊บจวยของผมแต้มหนึ่งครับใส่ขึ้นบ่พอหาหน้าที่ของผมก็ได้ เจ้าคุณมันลือก็จัดแล้วครับผม เอา ไว้พอกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกับจานตู้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ